ขอมอบโล่นี้นะครับให้กับทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกับไมค์นะแอบโดนบูลลี่เบาๆอ่ะในเรื่องของหน้าสิวเตี้ยหรือว่าแบบบอกเลยว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับนี่ ฮัลโหลสวัสดีครับมาเจอกันไหมในเอามั้ยลองไมค์ อย่างแรกนะครับมาก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับทุกคนทั้งหนึ่งแสน sub นะครับถ้าขาดใครคนใดคนหนึ่งไปช่องไมค์ไม่มีทางเดินทางมาถึงหนึ่งแสน sub อย่างแน่นอนนะครับเติบโตดูดีไปพร้อมๆกับไมค์นะครับทะลุล้าน sub โลทองกันไปเลย ดึง ตึง ตึง วู้ปึ้งอยู่ไหนอะไม่มี เอาโฟมออกก่อนอ๋อ นี่เขามีกระดาษมาครับก็คือ เป็นแบบใบยินดีครับจาก YouTube นะครับอู้ ทุกคน นี่ สวยมาก ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณคนที่แบบว่าร่วมเติบโตไปพร้อมๆกันมานะครับผมขอบคุณ YouTube ขอบคุณพี่ๆนะครับที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างแล้วก็ขอบคุณน้องๆเพื่อนๆนะครับใน Subscriber ทั้งหนึ่งแสนกว่า sub เลยนะ คำถามเยอะมากอยากจะตอบครบทุกคนนะแต่ว่าใครที่แบบว่าไม่ตอบไปใช่ไหมครับผมไม่ต้องน้อยใจไปเนาะไมค์จะพยายามไปตอบในแบบข้อความหรือว่า message ให้มากที่สุดนะครับคำถามแรกเป็นอะไรครับ พี่ไมค์ครับสระไอมอมาคอควายกะลานถ้ามันเรียกยากก็เรียกว่าไม่คือ ง่ายขึ้นแน่นอนง่ายแล้วเหรอ ไมค์อายุยี่สิบหกปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมครับอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ช่วงนั้นเนี่ยมีแบบข่าวไมค์กับซูซูครับแต่งงานกันมั้งครับแล้วเหมือนพี่สาวไมค์อ่ะชื่อว่ามีนมอม้ามอม้ากลายเป็นไมค์ครับตอนนั้นเนาะเท่าที่ไมค์แบบจำความได้นะถามว่าชอบเอามั้ยลองไมค์หรือเปล่าบอกเลยครับว่าชอบมากครับเพราะว่าชื่อนี้เนี่ยมันมีความเป็นแบบบอกความเป็นช่องไมค์มากอ่ะเอาไหมถ้าเกิดไมค์จะแบบมีสิ่งดีมาบอกต่อแล้วลองไหมว่าสิ่งที่ไมค์เนี่ยทำแล้วลองมาแล้วเนี่ยมันดีมากครับไปลองทำตามดู เล่าไปถึงตอนที่ไมค์อยู่ประมาณมต้นแอบโดนบูลลี่เบาๆอ่ะในเรื่องของหน้าสิวเตี้ยหรือว่าแบบผิวไม่ขาวนะครับผมก็คือกลายเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ไปเลยตอนนั้นเนาะไมค์ก็เลยไปหาข้อมูลจากพี่กูเกิลครับลองผิดลองถูกมาเยอะมากครับไมค์อยากจะให้น้องๆสมัยนี้ครับได้รับข้อมูลที่ถูกต้องคือไมค์กล้ายืนยันเลยครับว่าสิ่งที่ไมค์ทำมาเนี่ยหนึ่งทำจริงสองได้ผลจริงครับผู้ชายทุกคนสามารถดูดีขึ้นได้ครับในแบบตัวเองนะครับนี่แหละคือที่มาที่ไปของช่องพอพอเข้าใจไหมฮะ จริงมันไม่ได้ยากมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ถามว่าทำได้ไหมทุกคนสามารถทำได้ครับสิ่งหนึ่งเลยคือเราต้องทำสม่ำเสมออย่างน้อยคือหนึ่งตั้งเป้าครับทำไปเพื่ออะไรทำเพื่อใครแล้วก็โฟกัสกับมันมากที่สุดนะทำไม่ยากเลยรายได้มานะครับก็มีสองทางครับทางแรกคือโฆษณาจาก YouTube ทางสองก็คือในส่วนของสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์นะครับในส่วนของสกินแคร์นะครับไมค์อาจต้องมีการรบกวนทางแบรนด์เนี่ยครับส่งมาให้ไมค์ใช้ก่อนเนาะเพราะไมค์ครับต้องมีการลองใช้ก่อนครับเนื่องจากไมค์เนี่ยแพ้ง่ายต้องมีแหล่งซื้อขายที่เชื่อถือได้นะครับผมในส่วนผสมที่ใช้แล้วไม่แพ้นะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่เป็นไปตามที่เขาบอกนะครับผมอันนี้แหละครับคือสิ่งที่ไมค์เนี่ยอยากจะบอกต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆในช่องดูนะครับ นักแสดงครับไมค์อยากเป็นนักแสดงตั้งแต่แบบเด็กๆเลยครับ รายได้หลักนะครับก็คือส่วนของ YouTube ครับผมแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะครับส่วนรายได้เสริมนะครับมันก็มีการศึกษาการเล่นหุ้นเพิ่มเติมครับผมก็คือในส่วนของหุ้นไทยแล้วก็กองทุนรวมเผื่อใช้ในตอนเกษียณได้นะครับ เคยเล่นซีรีส์ครับวายสองเรื่องก็คือ The Effect โลกออนไลน์กับออนไลน์ The Series ชีวิตจริงต้องโกหกครับกับพี่วอวรรัตน์นะก็คืออยากรับบทเป็นคนใบ้บ้างคนตาบอดบ้างครับอยากเข้าใจเขามากยิ่งขึ้นนะ การได้ไป Tomorrowland ครับก็คือเป็นงาน festival ที่เบลเยียมเคยเห็นแบบหน้าจอปกติอะกลายเป็นว่าไปของจริงแบบอลังการมากครับในส่วนของเพลงครับผมคนคือมีความในมากครับถ้ามีโอกาสอีกก็อยากจะไปอีกนะ ไมค์คิดว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตครับคือตั้งแต่เราเด็กยันโตเนี่ยในส่วนของการแบบเติบโตขึ้นมาครับมันมีการเรียนรู้แหละเนาะมันเหมือนเป็นการแบบสะสมสะสมมันคือสิ่งที่ทำให้ไมค์เรียนรู้แล้วก็เติบโตมาเป็นไมค์ในทุกวันนี้ครับ เคยเล่นคลาริเนตครับเคยอยู่วงโยธวาทิตเนาะแล้วก็เคยร้องเพลงครับตามนี้ การล้างหน้าตามแนวโพรงขนครับล้างหน้าตามแนวโพรงขนนะครับคือการล้างหน้าที่เหมือนแบบขับสิวออกตามแนวโพรงขนเนาะคือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการแบบล้างวนๆถูๆใช่ไหมครับมันจะยิ่งย้อนรูขุมขนเข้าไปก็กลายเป็นสิวอุดตันได้เนาะตามแนวโพรงขนคือล้างอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ล้างมาตามนี้ครับพวกสิวเนี่ยจะออกมาตามแนวรูขุมขนแล้วก็สิวหายทำเลย ไมค์เคยเจอมาตอนเด็กเนาะคือมันจะเข้าใจน้องมากๆครับในเรื่องนี้แต่ไมค์อาจจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะในเรื่องนี้ครับมันเป็นแรงผลักดันเราครับในการดูแลตัวเองเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเนาะให้เรารักตัวเองครับว่าเฮ้ยเราทำไปเพื่อเรานะที่บอกว่าชอบไปแอบร้องไห้ใช่ไหมครับเราร้องไห้ได้นะแต่ไมค์อยากจะให้แบบว่าแป๊บเดียวครับไม่นานแล้วเราเอาเวลาเนี่ยนะก็แบบเพิ่มความมั่นใจกับตัวเองนะครับอยากให้น้องอ่ะสู้ๆแล้วก็แบบมีกำลังใจในการแบบหน้าใสไมค์เคยหน้าสิวมาก่อนน้องก็มีโอกาสหน้าใสขึ้นมาได้นะ พี่คนนึงครับพูดว่าชีวิตคนเราอ่ะมีเวลาเนี่ยพอๆกันเราอย่าเอาเวลาเราเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของความทุกข์ให้เราเอาเวลาเราเนี่ยไปมีความสุขไม่ดีกว่าหรอเฮ้ยเออจริงว่ายิ่งโตเนี่ยจะยิ่งรู้ว่าการปล่อยวางการปลงเนี่ยยิ่งเร็วเนี่ยมันยิ่งดีครับ ถ้าเกิดถามว่าชอบไปเที่ยวต่างประเทศไหมเนี่ยตอบเลยครับว่าชอบถ้าอยู่กินเลยเนี่ยตอนนี้ไหมยังนะยังไม่อยากไปเมื่อเราไปอยู่ต่างถิ่นนะครับในเรื่องความสะดวกสบายในเรื่องการแบบทำเอกสารต่างๆทรัพย์สินต่างๆเนี่ยมันเป็นเจ้าของได้ยากนะอีกอย่างหนึ่งคือ ไมค์คิดถึงเพื่อนสมัยมัธยมไม่ไปนู่นปุ๊บเนี่ยมันจะเจอเพื่อนที่เนี่ยได้ยากมากครับผมอยู่ไทยเนี่ยแหละ ตอนนี้แหละครับตอนนี้มีแล้วครับถ้ารีวิวถ้าเป็นคนสุดท้ายได้ก็คือเป็นเลยอ๋อ นั่นแหละเอาเป็นว่าดี ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นคือทรงอะไรอะเดี๋ยวไมค์หาคลิปให้ดีกว่าคลิปต่อไปไปตัดผมใหม่ๆเลยเดี๋ยวไปแคปภาพบอกช่างว่าพี่ครับขอทรงนี้ครับเนาะครั้งต่อไปรอติดตามนะครับ ไม้นี่ผมประจำเลยครับผมยิ่งถ่ายงานนะครับถามว่าบำรุงยังไงบ้างก็คือมีการใช้ครีมนวดครับแล้วก็การใช้ยาสระผมครับบำรุงทุกวันเลย ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วครับ เรียนที่สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับเป็นโรงเรียนที่ใกล้บ้านมากแล้วก็เพื่อนน่ารักมากครับ อ่ะ น้องกล้าขอพี่ก็กล้าให้ครับบอกเลยว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับนี่ ก็ถือว่ามาไกลไหมก็ไกลนะตั้งประมาณสิบปีสิบห้าปีแล้วนะไกลอยู่ เคยครับตัวบวมเนี่ยมันเกิดจากการกินเค็ม วิธีแก้ก็กินน้ำเปล่าเยอะๆครับแล้วก็ cardio จริงๆการนอนเร็วเนี่ยครับเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยเพิ่มความสูงแต่ถามว่านอนสี่ทุ่มอย่างเดียวเนี่ยสูงไหมอาจจะสูงได้แต่ถ้าเกิดเรามีการกินนมออกกำลังกายครับอาจจะทำให้เราแบบสูงขึ้นเร็วกว่าเดิมได้นะ ปีนี้แค่อยากจะเหมือนถึงวันเกิดปุ๊บแล้วแบบเพื่อนพ่อแม่พี่น้องอ่ะยังอยู่กับเราในวันเกิดอ่ะแค่นี้ก็คือแบบมีความสุขแล้วนะเวลาโตขึ้นอ่ะอืม ต้องบอกกันครับว่าแต่ก่อนมันเป็นคนที่แบบว่าไม่เชื่อมั่นในตัวเองเลยนะครับแต่พอโตขึ้นครับกลายเป็นว่าเมื่อเราแบบคิดว่าเราแบบไม่มั่นใจอ่ะผลเราออกมามันก็คือแบบไม่มั่นใจจริงๆนะเหมือนจิตเราแบบเฮ้ยมึงไม่มั่นใจมึงแม่งไม่เก่งว่ะเออมึงไม่เก่งจริงๆแต่พอลองคิดแบบเฮ้ยไมค์มึงเก่งนะไมค์มึงทำได้ไมค์มึงได้ดีวะอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบเฮ้ยก็มากลายเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองขึ้นมาเลยครับลองทำดู ตอนนี้คือชอบนอนมากยิ่งโตมาเนี่ยการนอนคือสำคัญแล้วเพื่อนๆล่ะชอบนอนหรือชอบเล่นเน็ตกันครับ อยู่บ้านหนอเรียกว่าเสื้อยืดเกงขาสั้นบ็อกเซอร์ปกติทั่วไปมากชิวๆออกไปข้างนอกล่ะครับก็จะเป็นแนวแบบสบายๆครับเสื้อยืดกางเกงยีนครับรองเท้าผ้าใบ winter ชอบหิมะประเทศไทยมีหิมะตกเถอะ ถ้าพรุ่งนี้ต้องจากโลกไปนะครับอย่างแรกคือไปหาย่าต้องเริ่มหาเวลาไปหาเจอเขามากยิ่งขึ้นครับเพื่อจะได้แบบอยู่กับเขานานๆเนาะ
แล้วอยากพูดอะไรทิ้งท้ายไหมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจากโลกนี้
อยากจะบอกว่าต่อให้ไมค์ไม่อยู่อะครับก็สามารถมาดูคลิปใน YouTube ไมค์ได้นะแล้วก็รุ่นต่อๆไปถ้าเกิดมาเจอคลิปนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเอง หมายว่าจริงๆอันนี้ไม่เสมอไปนะหน้าตาดีนิสัยดีก็มีครับไม่อยากให้ทุกคนเหมารวมนะ ดีใจที่สุดเลยนะครับคือการที่ไมค์ได้เห็นคอมเมนต์จากทุกคนที่เขียนมาว่าผมไปทำตามแล้วสิวหายขึ้นผมไปทำตามแล้วสูงขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ไมค์แบบอ่านทุกครั้งครับตอนนี้ดีใจที่สุดเลยครับ เป็นคนขยันครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าไมค์อ่ะไม่ใช่คนเรียนเก่งนะสิ่งที่มาเหมือนมาทดแทนสิ่งที่แบบว่าเรียนไม่เก่งอ่ะการทำ YouTube อาทิตย์ละครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนขยันเหมือนกันนะ ถ้าในมุมมองของกตัญญูอ่ะเป็นคนกตัญญูอยู่แล้วโอเคแบบในมุมมองของเพื่อนครับก็เป็นคนที่ค่อนข้างให้ใจเพื่อนมากๆนะครับผมจริงๆไม่ใช่คนดีมากหรอกแต่ก็ไม่ใช่คนแย่ขนาดนั้นนะเย้ <laughs> จบแล้วคิดว่าทุกคนเนี่ยจะรู้จักไมค์มากขึ้นนะครับส่วนใครที่อยากจะมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยไมค์ก็จะพยายามพิมพ์ตอบทุกคนนะหรือใครนะครับที่มีอะไรจะปรึกษาในเก้าหมวดนะครับผมกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสวมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันผิวใสส่วนสูงเพิ่มขึ้นไปพร้อมๆกันไว้มาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ Q and A A N Q อควิส K เย